สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็จะให้เพื่อนๆดูสะพานนะคะ สะพานคนเดินนะคะ ข้ามแม่น้ำนะคะ นี่ก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เดินดูนะคะ แม่น้ำนะคะ เดี๋ยวดูคนด้วย เดินรถมานะคะเพื่อนๆ แม่น้ำ Umeå นะคะ ดูสะพาน ลมเย็นอากาศดีแดดนะคะ วันนี้แดดมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็เพิ่งออกเวรนะคะ นอนไปจนถึงเที่ยง แล้วก็อากาศมันดี แล้วก็ นอนไม่หลับนะคะ ก็เลยออกมาขี่จักรยาน ก็จะหอบๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะให้เพื่อนๆดู วิวแม่น้ำนะคะเพื่อนๆ แม่น้ำ Umeå นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาเดินจนถึงตรงกลางนี้นะคะเพื่อนๆ มาชมเมือง Umeå นะคะ แม่น้ำนะคะ ชมแม่น้ำนะคะ แล้วก็สะพานนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาชมฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดูสายน้ำนะคะ ดูนะคะ แม่น้ำสายนี้ก็จะไหลลงทะเลนะคะเพื่อนๆ ดูวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ลูกก็จะยืนรอตรงโน้นนะคะ ไม่ขึ้นมากับคุณแม่นะคะ ยืนรอกับจักรยานนะคะ ขี่จักรยานนะคะ ประมาณ 20 กิโลนะคะ เพื่อนๆไปซื้อของที่ห้างนะคะ ขี่ตามลำแม่น้ำนะคะ ไปกลับก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะคะ ลงตามแม่น้ำไปจนเกือบถึงปากทะเลนะคะ สุดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรนะคะ ก็พาดูแม่น้ำดูสะพานนะคะอันนั้นคือเกาะนะคะเพื่อนๆ เป็นเกาะนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเกาะนะคะ มา เราจะมาเดินตรงที่มันไม่มีเสานะคะ เดินดูฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ เกาะนะคะ ก็มีคนอยู่ในเกาะนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะแม่น้ำก็จะ ยาทีนี้ก็จะ ไปอีกยังอีกเพิ่งมาได้ครึ่งทางนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ ได้ครึ่งทางนะคะ ปั่น20 กิโลนะคะเพื่อนๆ ลูกพาออกกำลังกายนะคะ บอกว่าแม่อ้วนมากนะคะ ก็พาแม่ปั่นจักรยานนะคะ ลูกพาแม่ปั่นจักรยานนะคะเพื่อนๆ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาขอบคุณค่ะ